สวัสดีครับพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายน 2568 กับผมนายอนุศักดิ์ศรีชัยชนะครับกับวันนี้เราก็มาติดตามสภาวะอากาศกันครับ มาเริ่มกันที่แผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะครับวันนี้ก็เช่นว่ารองมรสุมนะครับผ่านภาคใต้ตอนบนอ่าวไทย และภาคตะวันออกนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณ ชายฝั่งของประเทศเวียดนามตอนล่างประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนก็ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มาที่ภาคใต้ดาวเทียมนะครับวันนี้เห็นว่ามีเมฆมากนะครับบริเวณภาคใต้ตอนบน ครับส่วน เรดาร์ครับเรดาร์ชุมพรก็มีฝนเล็กน้อยนะครับอันดามันนะครับชายฝั่งของจังหวัดชุมพรแล้วก็อ่าวไทยครับ ที่เรดาร์สทิงพระนะครับมีฝนเล็กน้อยแล้วก็มีฝนหนักนะครับ ฝนหนักนะครับแถวอันดามันนะครับจังหวัดสตูลชายฝั่งของจังหวัดสตูลพัทลุงนะครับตรังแล้วก็อ่าวไทยครับ ส่วนรายงานอุณหภูมิสูงสุดต่ำสุดนะครับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนะครับ 34.5 องศานะครับอำเภอเมืองจังหวัดนรา ส่วนต่ำสุดวันนี้นะครับ 21.6 ครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ ที่รายงานฝน 24 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ตี 7 เล็กว่าถึงตี 7 ว่าเช้าวันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับสูงสุดก็วัดได้ 32.6 ครับอำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับ สำหรับพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักบางแห่งนะครับตั้งแต่เพชรบุรีนะครับไปจนถึงนราธิวาสกา ฝน 60% ของพื้นที่นะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็จะอยู่ในช่วง 22 ถึง 25 องศานะครับสูงสุดก็จะอยู่ในช่วง 29 ถึง 33 องศานะครับ มาที่คลื่นลมนะครับวันนี้ก็เป็นลมตะวันตกนะครับความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับห่างฝั่งกาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับดังนั้นก็เตือนพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับ เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับ สำหรับการมา7 วันข้างหน้านะครับในช่วงที่ 6 ถึง 12 นะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์นะครับ ในช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 7 นะครับโอกาสเกิดฝนก็ 60% ของพื้นที่นะครับส่วน 8 ไปจนถึงวันที่ 12 ก็ฝนลดลงนะครับเหลือ 40% ของพื้นที่ครับ ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะครับนครพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสครับ ในช่วงที่ 6 ถึงวันที่ 7 ก็โอกาสเกิดฝนก็ 60% ของพื้นที่นะครับส่วน 8 ไปจนถึงวันที่ 12 ก็ฝนลดลงนะครับเหลือ 40% ของพื้นที่ครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรายงานพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน